สวัสดีครับ ลายมือปฏิรูปตอนที่หกสิบนะครับ ถูกหวย เดือนไหนปีไหน ถ้าไม่รู้สิ่งนี้หมดตัวแน่นะครับ คนเราทุกคนก็อยากถูกหวยกันทุกคนนั่นแหละครับ เสี่ยงลอตเตอรี่กันงวดละใบสองใบแล้วแต่ เราก็อยากจะมีโชคฟลุกๆบ้างว่างวดไหนจะถูก งวดไหนจะได้โชคใหญ่ๆเข้ามานะครับ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้รับโทรศัพท์จาก สุภาพสตรีคนหนึ่งครับโทรเข้ามาหา บอกว่า มีคนบอกว่า ลายมือของเขาเนี่ย จะถูกหวยมีโชคมีลาภใหญ่ เท่านั้นเลยครับ เธอก็ไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยเสีย บอกว่าตอนนี้สี่ปีแล้วตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยตั้งแต่เขาบอกว่าจะถูกหวยเนี่ยซื้อมาสี่ปีแล้วไม่ถูกสักทีหมดไปไม่รู้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็น่าเห็นใจนะครับ เครื่องหมายถูกหวยเครื่องหมายมีโชคมีลาภนั้นมันปรากฏอยู่บนมือแน่แต่จำเป็นจะต้องรู้ครับว่าถูกเดือนไหนปีไหนไม่งั้นหมดตัวเหมือนคนที่โทรศัพท์มาคุยกับผมนี่แหละครับซื้อสี่ปีแล้วยังไม่ถูกเลยเงินหมดไปไม่รู้เท่าไหร่ เราจำเป็นจะต้องมาพิมพ์มือกันนะครับแล้วก็จะมาดูที่ แนวเส้นวาสนาที่ผมขีดไว้เนี่ยนะครับ การจะถูกหวยการจะมีโชคมีลาภมีเงินก้อนใหญ่เข้ามือนั้น จำเป็นจะต้องมีเครื่องหมายแล้วเราดูเครื่องหมายนั้นออกว่าเครื่องหมายเงินก้อนหรือเครื่องหมายมีโชคมีลาภนั้นขึ้นอยู่ตรงไหนของมือนะครับ ลักษณะของ การมีโชคมีลาภหรือถูกหวยนั้นก็จะมีหลายเครื่องหมายเดี๋ยวผมจะเขียนเครื่องหมายแบบนี้เครื่องหมายเส้นลาภเส้นลาภเกาะติดตามเส้นวาสนาแบบนี้ครับ เกิดในช่วงใดก็จะถูกหวยในช่วงนั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องวัดอายุ วัดอายุไปถึงถ้าถึงแล้วมีเส้นลาภเหล่านี้ขึ้น ช่วงนั้นจะถูก แต่ถ้าอายุไปถึงกึ่งกลางระหว่างตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีเส้นลาภช่วงนั้นก็ไม่ถูกครับ ซื้อหวยยังไงก็ไม่ถูกครับจำเป็นจะต้องขึ้นมาตรงที่อายุเราไปถึงอยู่ที่ว่าคนที่มาถามเราคนที่อยากจะถูกหวยนั้นน่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่ปัจจุบันนี้ถ้าอายุคุณมาอยู่ตรงนี้พอดียี่สิบห้า ยี่สิบห้ามีเส้นลาภขึ้นคุณถูกหวยครับ แต่ว่าเครื่องหมายอย่างนี้อาจจะเป็นลาภที่ไม่มากนัก อย่างเช่นอาจจะถูกสองตัวท้ายถูกลอตเตอรี่สองตัวท้ายสามตัวหน้าสามตัวท้ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเป็นโชคลาภใหญ่ๆมีจำนวนเงินมากๆจะเป็นเครื่องหมายอีกเครื่องหมายหนึ่งนะครับ จะเป็นเครื่องหมายที่เป็น victory victory นี้อาจจะขึ้นที่เส้นวาสนาก็ได้ จะขึ้นช่วงไหนก็ได้แล้วแต่เขาจะขึ้นเราก็วัดไปว่าเราจะมีในช่วงไหน ตามวิธีการวัดแบบรูปประดิษฐ์หรือเขาอาจจะขึ้นมาในแนวอาทิตย์ ขึ้นมาในแนวของเนินพุธ จะขึ้นช่วงไหนเราก็วัดไป ว่าเครื่องหมายนั้นขึ้นไปรออยู่ตรงอายุเท่าไหร่ เมื่อวัดไปถึงเราก็จะระบุได้เลยว่า ช่วงนั้นอายุนั้นเดือนนั้นจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเงินว่าถ้ามีเครื่องหมายตรงนี้แล้วเราอายุอยู่ระหว่างนี้อีกซื้อมาตั้งสี่ปีแล้วเนี่ยไม่ไม่ถูกสักทีเพราะว่าเครื่องหมายเขารออยู่นู้นอีกตั้งหลายสิบปีกว่าจะถูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างนั้นจะเสียเงินฟรีเลยนะครับ อย่างมือของคนนี้นะครับ พอเราวัดมือและพิมพ์มือ พอพิมพ์มือแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่า วันเดือนปีที่เขามาดูกับเราเนี่ยอายุเขาได้ยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งเดือน ยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งเดือนอยู่ตรงนี้ นี่แหละครับเส้นที่เราขีดไว้เนี่ย พอยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งเดือนเนี่ยเขาจะถูกหวย ไหมจะถูกหวยตอนไหนเราก็ดูดูเครื่องหมาย victory ดูดูไป เนี่ยขึ้นตรงนี้เลยครับเนี่ยพอดีเลยคนนี้มาถึงเราแล้ว อายุยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งเดือนเนี่ย มี victory ตรงนี้ครับนี่ผมวงกลมไว้เนี่ย victory victory ก็คือเครื่องหมาย ตัว V แบบนี้ครับ เราก็ลองวัดดูว่าจะถึงอยู่แล้ว วันไหนจะถูกวัดดูแล้วพบว่าอีกไม่เกินสามสิบวัน ไม่เกินสามสิบวันหลังจากวันนี้ก็คือเดือน วันนี้ก็คือวันเดือนกรกฎาคม วันที่ สิบกรกฎาคม อีกไม่เกินสามสิบวันคือไม่เกินวันที่สิบสิงหาดังนั้น ลอตเตอรี่จะออกวันที่สิบห้ากรกฎาคมก็ซื้อไว้ แล้วก็วันที่หนึ่งสิงหาก็ซื้อไว้สองงวดเนี่ยครับถูกแน่ เนี่ยครับถูกแน่ แต่จะถูกได้เงินมากแค่ไหนก็ต้องดูขนาดของ victory ถ้า victory ใหญ่ ถูกมาก ถ้า victory น้อยก็ถูกน้อยเป็นหลักหลายพันหลายหมื่น ถ้าใหญ่หน่อยก็หลายแสนหลายล้าน เราก็พอจะประมาณดูได้จากเครื่องหมายที่ขึ้นในมือดังนั้นในมือนี้เขาจะ ถูกหวย อีกสามสิบวันข้างหน้าครับ เจ้าของมือนี้ มาวัดมือ อายุห้าสิบเก้าปี หกเดือน ห้าสิบเก้าปีหกเดือนเมื่อคำนวณอายุตามระบบรูปประดิษฐ์แล้วจะถึงตรงนี้ ถึงเส้นที่เราขีดไว้เนี่ย พอถึงแล้วเราก็ดูเลย ว่ามี victory อยู่ตรงไหนบ้าง ถึงพอดีเลยเห็นไหมครับ ห้าสิบเก้าปีหกเดือนถึงถึงพอดีก็แสดงว่าจะถูกภายในเร็วๆนี้เลย ไม่เกินสิบห้าวันสามสิบวันนี้แน่นี่แหละครับ victory victory เป็นรูปตัว V ฝรั่งแบบนี้นะครับถ้า V เล็กก็เงินเล็กถ้าเครื่องหมาย V ใหญ่ก็ถูกมากอันนี้เป็นเครื่องหมายใหญ่ครับเป็นเครื่องหมายใหญ่วัดดูแล้วเขาจะถูกภายในสิบห้าวันนี่แหละครับวันนี้วันที่สิบกรกฎาคม ไปซื้อเลยบอกให้เขาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบหนึ่ง ถูกลอตเตอรี่มีเงินก้อนเข้ามือ แน่นอน มือนี้มาวัดอายุ เมื่ออายุเขาสามสิบหกปีแปดเดือนนะครับ สามสิบหกปีแปดเดือนคำนวณแล้วอยู่ตรงเส้นระนาบนี้ มี victory เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อหกเดือนที่แล้วเห็นไหมครับ victory ตัวนี้ victory ก็คือตัว V นี่ครับผ่านมาแล้ว ก็ถามเขาว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณถูกลอตเตอรี่มาแล้วใช่ไหม ถามเขาเลยครับเขาบอกใช่ เมื่อสี่เดือนที่แล้วนี่ถูกลอตเตอรี่มา ได้เงินมาหลายหมื่นบาทนะครับ ถูกลอตเตอรี่มาแล้วเขาก็อยากจะมารู้อีกว่าแล้วเขาจะถูกอีกเมื่อไหร่เนี่ยเพราะตอนนี้กำลังสนุกเลยซื้อแล้วมันมีโชค เราก็มาดูเครื่องหมาย victory เลยครับเครื่องหมายนู้นล่ะครับอยู่นี่เลยครับนี่ตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับ เป็นรูปตัว V ตรงนี้เนี่ย เราต้องวัดอายุแล้วคำนวณว่าเมื่อไหร่ครับเมื่อคำนวณแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดครับเนี่ยตรงนี้หก สามสิบหกวัดมาถึงนี้ห้าสิบเอ็ดปี ดังนั้นยังเหลืออีก สิบสี่ปีถึงจะถูก รางวัลใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบสี่ปีเชียวนะครับก็บอกเขาว่าระยะจะถึงสิบสี่ปีเนี่ยคุณอาจจะมีโชคลาภได้แต่เล็กๆนะ อาจจะเป็นแค่สามตัวสองตัวเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัวสามตัวหน้าสามตัวท้ายอย่างเนี้ยแต่ถ้าถึงอายุห้าสิบเอ็ดปีนี่คุณจะมีรางวัลใหญ่เลยจะมีหลักแสนหลักล้านมาเลย ดังนั้นช่วงก่อนที่คุณจะอายุห้าสิบเอ็ดเนี่ยคุณอาจจะซื้อลอตเตอรี่สักงวดละใบก็ยังมีสิทธิ์ที่จะถูกได้เหมือนกันเป็นรางวัลเล็กๆแต่พอถึงอายุห้าสิบเอ็ด ให้คุณซื้อเป็นชุดได้เลยแบบนี้ คุณอาจจะได้เงินหลายล้านเลยนะครับ สำหรับมือนี้มาวัดอายุกับผม ในขณะที่เขาอายุหกสิบเอ็ดปีครับ หกสิบเอ็ดปีก็อยู่ตรงนี้นะครับ พอวัดแล้วเขาก็มาถามเรื่องว่าเขาจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เมื่อไหร่ เราก็ดูไปเลยครับ ไม่มี victory ให้เห็นเลยไหมครับ อย่างเงี้ยต้องอาศัยการทำมาหากินหรือ อาชีพประกอบอาชีพนะครับจะเป็นโชคลาภเสี่ยงๆเนี่ยไม่มีอ่ะไม่มี จะมีก็เล็กๆน้อยๆห้ามซื้อเยอะ ซื้อเยอะเป็นไงครับขาดทุนเพราะว่า ถ้าลักษณะเนี่ยจะมีเส้นลาภเล็กๆเกิดขึ้นกับถูกเลขท้ายสองตัวได้ สองพัน อย่างเงี้ยถ้าคุณไปซื้อ ห้าพัน ซื้อหมื่นถึงถูกหวยแต่คุณก็ขาดทุนนะครับ แต่เรามาดูเครื่องหมายพอมาถึงบริเวณนี้นี่ครับมี victory ตรงนี้ นะครับกับ victory ตรงนี้ ใหญ่เลยโชคใหญ่เลย victory ก็คือเครื่องหมายตัว V ตัว V ใหญ่ คราวนี้เขาอายุหกสิบเอ็ดแต่เครื่องหมายขึ้นอยู่ตรงนี้ เขาจะถูกเร็วๆนี้ไหมไม่ครับต้องวัดขึ้นไปเลยวัดไปในเครื่องหมายแรกตรงนี้ ตรงนี้คือเมื่อวัดคำนวณแล้วอายุเจ็ดสิบสองครับ เจ็ดสิบสองจะมีโชคใหญ่ครั้งหนึ่ง แล้วตรงนี้อีกมีโชคใหญ่อีกครั้งหนึ่งอายุเท่าไหร่เจ็ดสิบหกปีครับตรงนี้เจ็ดสิบหกปี ก็เขียนให้เขาไปเลยครับว่าอายุเจ็ดสิบสองปีครั้งหนึ่งเจ็ดสิบหกปีครั้งหนึ่งจะถูกลอตเตอรี่ได้รางวัลเงินรางวัลใหญ่นะครับ มาดูตัวอย่างอีกมือหนึ่งครับ มือนี้อายุสามสิบเจ็ดปีเก้าเดือน ในขณะวันที่มาวัดกับผมเนี่ยสามปีไอ้สามสิบเจ็ดปีเก้าเดือน พอวัดเสร็จแล้วก็ขีดเส้นแล้วเรามาดูเครื่องหมาย victory ที่จะมีโชคมีลาภแบบฟุกๆมือซ้ายนะครับมือซ้าย เราจะเห็น victory ใหญ่อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับนี่เนี่ยตัว victory เนี่ย เป็นเครื่องหมายใหญ่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ จะถูกเมื่อไหร่ล่ะก็ต้องวัดวัดจากอายุปัจจุบันที่มาอยู่ ต่อหน้าผมเนี่ยแล้ววัดขึ้นไปถึงจุดที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่เนี่ยวัดแล้ว มาหารคำนวณความยาวของอายุปัจจุบัน ไปถึง victory นั้น อีกสิบเดือน อีกสิบเดือนเดือนนี้เดือนกรกฎาคม อีกสิบเดือนก็บอกเขาไปเลยครับคำนวณไปเลยนับไปเลยสิงหากันยาตุลาพฤษภาหกห้าครับ เดือนพฤษภาหกห้าจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ในช่วงเดือนนั้นก็ให้เขาไปซื้อลอตเตอรี่ติดไว้สักคู่หนึ่งอย่างนี้เป็นต้นก็จะได้เงินเป็นหลักหลายแสนหลายล้านได้เลยครับ ดังนั้น การที่เราจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นั้น ชีวิตของคนเราอาจจะมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ใหญ่หลายครั้ง บางคนอาจจะสองครั้งสามครั้ง บางคนอาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆครั้งเดียวในชีวิต ในช่วงชีวิต แปดสิบเก้าสิบ ปีเนี่ย ดังนั้น การที่มีเครื่องหมายขึ้นในมือนั้น เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าเราจะมีโชคอายุเท่าไหร่นะครับ ถ้าเหลืออีกสิบปีเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทุ่มเท เก้าปีเนี่ยไปซื้อซะจนหมดตัวกว่าจะถูกลอตเตอรี่ก็ได้ไม่คุ้มเสีย ดังนั้นเรื่องที่จำเป็นจะต้องรู้คือถูกเดือนไหน จะถูกปีไหนตรงนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ไม่งั้นหมดตัวแน่ๆนะครับ อาจารย์พงศ์พีรณัฐอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ รับดูทั้งทางไลน์และดูด้วยตนเองที่พิษณุโลกนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาตาม ไอ ดี ไลน์นี้และเบอร์โทรนี้นะครับ